ไหนมานี่สิวันนั้นพี่แชมป์ท้าแล้วยังไง
ท้าแล้วทำไมล่ะ
สรุปเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรก็ผลก็คือพี่แชมป์แพ้นะคะทุกคน
เดี๋ยวไม่ใช่พี่แชมป์แพ้อะไร
ก็ พี่แชมป์แพ้พี่แชมป์แพ้เพราะว่าฟิววิ่งได้10
ไม่ใช่
นาทีพอดีพี่แชมป์จะต้องปะแป้ง
10 นาที ไม่ใช่
หนูไปดูมาแล้ว
ไม่
ไปดูมาแล้วใช่
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่
หลักฐานประจักษ์เลย
ไม่ใช่ วิ่งแบบไม่ใช้สเก็ตบอร์ดห้ามตาย10 นาทีถ้าน้องฟิวทำได้เดี๋ยวพี่แชมป์จะยอมโดนโบ๊ะหน้าปะแป้งลงหน้าเฟซน้องฟิว
เว้ย
แต่ถ้าน้องฟิวทำไม่ได้น้องฟิวตายน้องฟิวต้องโบ๊ะกลาง stream เลย
พี่แชมป์ท้าพี่แชมป์ท้าพี่ฟิวว่าท้าพี่ฟิวว่าท้าพี่แชมป์ไม่ใช่พี่แชมป์ท้าว่าถ้าพี่ฟิววิ่งแบบไม่ใช่สเก็ตบอร์ด10 นาทีแล้วไม่ตายพี่แชมป์จะเอาแป้งโบะหน้าแล้วถ่ายคลิปลงหน้าเฟซพี่ฟิว แต่ถ้าพี่ตายพี่ต้องโบะวาซานพี่ตายพี่ต้องโบะวาซานไม่ใช่สเก็ตบอร์ด10 นาทีรับหรือไม่รับดีทุกคนคำท้านี้รับหรือไม่รับคำท้านี้มันต้องมีหนึ่งคนที่โดนทาหน้าค่ะน้องบอกให้รับเหรอรับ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 10 นาทีโอ้ตายแล้วเริ่มแล้วนะคะตอนนี้10 นาทีตอนนี้ 10:58 นาทีค่ะ10 นาทีถ้าฟิวตายฟิวต้องโบ๊ะแป้งหน้าขาวลงเฟซตัวเองถ้าฟิวไม่ตายนะคะถ้าฟิวทำได้พี่แชมป์ต้องเป็นคนโดนโบ๊ะนะคะโอเคขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงอย่าเพิ่งกวนสมาธิ challenge มันต้องมา10 นาทีนะคะตอนนี้โอ้โหยังไม่ผ่านไป1 นาทีเลยมันนานอย่างเงี้ยไม่ใช่สเก็ตบอร์ด10 นาทีวิ่งห้ามตายครับตั้งใจ 300% ค่ะตอนนี้10 นาทีแล้วบอกด้วย10 นาทีแล้วบอกด้วยไม่เอาเราจะเป็นคนไม่ดอมไม่ยอมโดนโบ๊ะนะคะพี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่ ใครจะหน้าขาวใครจะหน้าขาวเกมนี้มันต้องมีคนเจ็บบอกเลยเกมนี้มันมีคนเจ็บแน่นอนโดนแน่โดนแน่พี่แชมป์หน้าขาวเตรียมเลยเตรียมแป้งยังเตรียมแป้งยังพี่แชมป์เตรียมแป้งยังเตรียมแป้งยังจ้าเตรียมแป้งเลยนะพี่แชมป์2 นาทีแล้วนะ2 นาทีแล้วยังเจียวเชียวยังเจียวเชียวเตรียมแป้งยังเตรียมแป้งรอเลยเตรียมแป้งรอเลยขอยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะตอนนี้ใช้สมาธิอย่างแรงกล้าเราจะโดนโบะแป้งไม่ได้ครับเราจะเป็นคนที่โดนโบะไม่ได้ครับคนที่โดนต้องเป็นพี่แชมป์พี่ฟิวโดนบ่อยแล้วอยากให้น้องๆเห็นพี่แชมป์โดนทุกคนต้องช่วยเชียร์พี่ฟิวเยอะๆใครอยากเห็นพี่แชมป์โดนโบะแป้งทุกคนต้องช่วยกันเชียร์พี่ฟิวเยอะๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพี่ฟิวต้องหน้าขาวเอา ใจเย็นๆทำไมทุกคนไม่มีใครเชียร์เราเลยวะเชียร์พี่ฟิวสิคะเชียร์พี่ฟิวสิตื่นเต้นเว้ยพี่ฟิวสู้ๆกับคุณค่ะ พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่ทุกคนพิมพ์พร้อมกันพี่แชมป์โดนแน่7 ล้านแล้ว7 ล้านแล้ว พี่ฟิวโบะหน้านะบ่อยแล้วทุกคนอย่าอยากเห็นเลยต้องเห็นพี่แชมป์แล้วล่ะจะต้องทำให้ได้ไอ้ยะอีกกี่นาทีเนี่ยทำไมเวลามันผ่านไปนานเนี่ยวะเพิ่งจะ4 นาทีเองเหรอเลิกลากแล้วนะโอ้ย4 นาทีเหมือน4 ปีเลยทุกคนเอ้ยชนไม่ชนทำ challenge อยู่ครับทุกคนด้วยความขมักเขม้น เต้นหน่อยเต้นหน่อยจุดจบคนขี้โมไม่ได้โมซะหน่อยโมอะไรล่ะจุดจบอะไรอันนั้นมันแค่อดีตเดี๋ยวนี้เล่นเก่งแล้วค่ะเล่นโหดแล้วมาเลยมาเลยอีกนิดนึงก็จะหลับตาเล่นแล้วอะ พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่เตรียมแป้งไว้เลยจ้าพี่แชมป์ต้องหน้าขาวสู้ๆพี่ฟิวสู้ๆกด follow เฟซพี่ฟิวไว้ได้เลยครับใครอยากเห็นคลิปพี่แชมป์หน้าขาวกด follow ไว้รอดูได้เลยนะจ๊ะมีคนบอกไปเล่นบ้างดีกว่าประสันมาเห็นเล่นแล้วอยากเล่นตาม เฮ้ย อาจจะเป็นอาจจะ เซียนพี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่ พี่แชมป์โดนแน่กี่นาทีแล้วอีก4 นาทีเท่านั้นเรามาครึ่งทางแล้วทุกคน เฮ้ยอันนี้มันบังคับเก็บนะพี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่พิมพ์พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่โดนแน่โดนแน่โดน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 หน้าขาวแน่พี่แชมป์โดนแน่ ให้พี่แชมป์มาโบ๊ะกลางไลฟ์เลยว่าสันมาใครมาแล้วฝากหัวใจคนละดวงเป็นกำลังใจให้หนูเลยนะคะจะครบเวลาแล้วอ่ะจะครบแล้วอ่ะเตรียมแป้งยังเตรียมแป้งยังทางนู้นเตรียมแป้งยังจะครบแล้วนะ เตรียมแป้งยังนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว มีคนบอกเจ๊อ่านคอมเมนต์หน่อยเขาตั้งใจเล่นอยู่ก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือลูกเอ้ยเขามี mission ท้าทายกันอยู่เนี่ยมาอ่านคอมเมนต์ผมหน่อยว่าซันมา กวนตีนสักนิดนึงอยากท้าแล้วนะก็อ้าว ไม่มีอะไรเมื่อกี้หยอกให้ตกใจเล่นโอ้ยมันเซียนอยู่แล้วไม่ใช่สเก็ตบอร์ดแล้วก็เล่นได้เว้ยรู้เปล่าฝึกมาแบบ10 ล้านปีอ่ะอีกกี่นาที1 นาทีสุดท้ายพี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่จะครบยังอ่ะ โดนแน่พี่แชมป์เว้ยท้าใครไม่ท้าท้าผิดคนแล้วท้าผิดคนแล้วพี่ท้าผิดคนแล้วค่ะ เนี่ยพี่ท้าผิดค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอ
พี่แชมป์โดนแน่พี่แชมป์โดนแน่ โดนแน่โดนแน่ โดนโดนโดน โดนแน่โดนแน่โดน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  เฮ้ยเมื่อกี้มันก็กระโดดมันดันกระโดดไม่ถึงอะทุกคน9 นาที 42 วิโอ้ยนิดเดียวเองอะโอ้ยตายแล้วโดนได้ไงกระโดดโอ้ก็แค่กระโดดไปข้างหน้าเนี่ยฟิวกะระยะผิดไงปกติจะมีรองเท้าแต่มันอันนี้มันไม่มีรองเท้าแล้วมันเลยแบบกระโดดไม่ถึงเหมือนโดนแกล้งไงก็ไม่รู้นะคะโชคชะตาฟ้าลิขิตซุ่มปอบนี่แม่
ไหนมานี่สิวันนั้นพี่แชมป์ท้าแล้วยังไง
เนี่ยพี่ท้าผิดค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉั สดใส
ท้าแล้วทำไมล่ะ
สรุปเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรก็ผลก็คือพี่แชมป์แพ้นะคะทุกคน
เดี๋ยวไม่ใช่พี่แชมป์แพ้อะไร
ก็ พี่แชมป์แพ้พี่แชมป์แพ้เพราะว่าฟิววิ่งได้10
ไม่ใช่
นาทีพอดีพี่แชมป์จะต้องปะแป้ง
10 นาที ไม่ใช่เลย
หนูไปดูมาแล้ว
ไม่
ไปดูมาแล้วใช่
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่
หลักฐานประจักษ์เลย
ไม่ใช่เรามีหลักฐานนี่ขาดไปแค่เท่าไหร่นะได้ไป9 นาที40เท่าไหร่40 กว่าวิ
เออลืมแล้วแหละ
สรุปสุดท้ายก็คือน้องฟิวทำไม่ได้นะครับ
จริงๆแล้วอ่อยให้อ่อยให้
แค่นิดเดียวเองแค่ไม่กี่วิแต่ก็ถือว่า
อ่อยให้อ่ะแบบไม่อยากให้พี่แชมป์โดนปะหนูก็เลยเสียสละปะแทนอะไรอย่างงี้
ถ้ามันคุ ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่า
ก่อนหน้านี้ก็แบบบอกว่าจะอ่อยให้ไงก็บอกว่า
ไม่รู้แหละสุดท้ายก็โดนป่าแป้ง ก็คือลงโทษว่าอะไรนะโดนป่าแป้งแล้วอะไรนะ
ก็โดนปะแป้งอย่างเดียวแต่ว่ามันมี
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่
ใช่เหรอในตอนนั้นเธอท้าพี่จำท้าแล้วเธอพูดลั่นว่าอะไร
<laughs> ไม่ก็เลยว่าจะ
น้องลั่นว่าอะไร
ก็ปะแป้งอย่างเดียวไงก็แค่นี้เองอันนั้นมันอีกอันนึงไอ้ที่มา stream สายเราจะต้องปะแป้งแล้วเต้นกลางสนามหญ้าก็เลยจะทำพร้อมกันเลย
อ๋อก็คืออันเดียวแต่ว่า
รวบยอดนิดนึงเดี๋ยวผู้ชม
ทำรวบยอด
หาว่าชิงคนจริงอยู่แล้วไม่กลัวหรอกปะให้ดูขาวๆเลยปะแล้วก็เต้นเลยไม่กลัวหรอกพร้อมแล้วเร็วๆรีบๆถ่ายอายข้างบ้าน
งั้นพร้อมยัง <laughs> โอเคนะลงโทษนะครับเริ่มลงโทษกันเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลานะครับ
โอเค เฮ้ยแป้งมันออกแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยว
พอแล้วหมดแล้ว
มีแค่นี้เองโอ้
อ๋อแป้งออกแค่นี้อ่ะ
ยนิดเดียวไม่สะใจไม่ได้มันต้องแบบเต็มหน้าเต็มคำเต็มหน้าเต็มคำเหมือนคลิปนั้นน่ะ
เพิ่มอีก เต็มหน้าเต็มคำเต็มไม้เต็มมือเต็มหน้าเต็มปาก
อันนั้นอะไรเต็มหน้าเต็มปากเต็มหน้าเต็มปาก ไหน
เอาแค่นี้อ่ะ
น้อยมันต้องแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเยอะๆหน่อย
พอยัง
พูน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 ขอพูนพูน คุณแพ้คุณไม่มีสิทธิ์พูด
แชมป์อุตส่าห์ทำเป็นแกล้งแพ้เพื่อแชมป์ทำไมแกไม่ช่วยหนูเลยอ่ะ
<laughs> คน เดี๋ยวใช่เหรอ
เออ
นี่แหละเยอะพอละได้ละ
อ้าวโอเค
กำลังดีกำลังดี
ต้องพูดอะไรก่อนปะไปเนี่ย
ต้องบอกว่าทีหลังหนูจะไม่ปากดีแล้วค่ะ
อุ๊ยเสียศักดิ์ศรี หนูก็จะปากดีต่อไปค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้โบ๊ะเลยอะไม่ให้สัญญาณด้วย อันไหนเต้นไหนเต้นเต้นด้วยไหนบอกว่าจะเต้น
อันนี้งัดแรกเดี๋ยวอีกต้องปะอีกหนูต้องปะอีกรอบ
ปะเนื่องจากอะไรเนื่องจาก หมดสวยแล้วนะแต่งหน้ามาทำไมเนี่ย เขาจมูกวะเนี่ย
เออ
แต่งหน้ามา <laughs> อีกรอบคืออะไร
อีกรอบนึงที่ว่ามาสายไง
อ๋อ
เด็กผู้ชมไม่อยู่
อันนี้ก็ถือว่าปากไปแล้วแล้วเต้นไปเลยไม่ได้อะต้องโบะอีกรอบด้วยแต่ก็ดีก็ดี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 
อ้าว แล้วไม่ ทำไมไม่ทำทีเดียววะ
ดี
เราเอาใหม่เอาอีกก็ได้ไม่เป็นไรเราคนจริงเลยเอาบนหัวเลย
หนึ่ง เอาบนหัวเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
สองสาม โบ๊ะ นะฮะพี่ฟิวได้แก่แล้วนะฮะตอนนี้เป็นยายฟิวแล้ว
โอ้ยทุกคน
อันไหนเต้นอ่ะ music 1 2 3มา
ทีหลังมันก็จะปากดีแบบไปเรื่อยๆ
มันไม่ยอมพูดครับทุกคนแต่เราก็ไม่ได้ท้าไว้เนาะเราไม่ได้บังคับเอาไว้
ครั้งหน้าหนูเอาคืนพี่แชมป์โดนแน่ครั้งหน้าหนูเอาคืนแน่
<laughs> ดูหัวนะ
ครั้งหน้าหนูเอาคืนพี่แชมป์โดนแน่
โอเคจบคลิปยัง
จบแล้ว ขาวยันหัว